Nike กันนะครับ ก็เนี่ยครับที่มาของท่า Zlatan ก็คือเนี่ยครับคลิปนี้นะครับก็เนี่ยครับจังหวะนะครับ Zlatan เอาบอลขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้หลังเท้ากดนะครับอ่ากดลูกบอลแล้วก็ ก็คือ flick up ขึ้นมายกบอลขึ้นมาแล้ว Zlatan quick up นะครับก็มีเพื่อนถามว่าเอ๊ะทำไมเขาตั้งชื่อว่า ท่า Zlatan quick up นะครับเดี๋ยวเรามาไขคำตอบกับคลิปนี้นะครับ ก็หลายคนนะครับก็เคยจะเคยเห็นโฆษณา Nike นะครับ ก็ที่ว่าเป็นยุค เก้าสิบ มีเอริก Cantona เป็นพิธีกรแล้วก็ มีคริสเตียโนโรนัลโดกับ Zlatan นะครับก็มา challenge อ่าโฆษณา Nike กันนะครับ ก็เนี่ยครับที่มาของท่า Zlatan ก็คือ เนี่ยครับคลิปนี้นะครับก็เนี่ยครับจังหวะนะครับ Zlatan เอาบอลขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้หลังเท้ากดนะครับอ่ากดลูกบอลแล้วก็ ก็คือ flick up ขึ้นมายกบอลขึ้นมาแล้วก็ยิงนะครับอ่าแล้วก็เราไปดูนะครับ เราไปเรียนรู้ท่านี้เลยครับ เมื่อเรารู้ที่มาแล้วอ๋อ Zlatan flick up มันมาจากคลิปวิดีโอนี้นะครับอ่า ก็เนี่ยครับนี่คือซาดิโอมาเน่สมัยอยู่ไบเยิร์นมิวนิกนะครับ ซึ่งก็เทคนิคท่านี้นะครับ ให้เรานะครับก้าวข้างก้าวเท้าข้างที่ไม่ถนัดนะครับ ไม่ได้สัมผัสบอลไปข้างหน้านะครับ ก็ประมาณครึ่งก้าวนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราใช้นะครับ ปลายเท้าก็ได้จิ้มตรงกลางลูกหรือว่าจะใช้หลังเท้าก็ได้นะครับ กดตก กดบอลนะครับอ่ากดให้นิ่งนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับเราก็คลึงบอลไปด้านหลังนะครับ เมื่อเราคลึงจนสุดก็คือถึงปลายเท้าก็เราให้ใช้ปลายเท้ายกบอลขึ้นมานะครับ ลูกบอลมันก็จะขึ้น ก็คือจากพื้นอัตโนมัตินะครับไม่ยากนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็คือลองไปฝึกดูนะครับนี่คือคือที่มาของท่า Zlatan quick up นะครับ ก็ท่าเท่ๆไม่จำเป็นจะต้องยากนะครับ แต่ท่ายากๆทำออกมาแล้วดูเท่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเอ๊ะมันจะมีเทคนิค ก็คือการฝึกยังไงอีกครั้งนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ step แรกนะครับ นี่ก็คือผมทำให้ดูนะครับอ๋อมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่ครับ ก็ step แรกนะครับ ให้เราก้าวเท้าข้างที่ไม่ถนัดนะครับ เท้าที่ไม่ได้สัมผัสบอลนะครับ ไปด้านหน้าประมาณครึ่งก้าวนะครับ ให้มีจังหวะนะครับ ก็ step ที่สองนะครับ ก็คือให้เราใช้ก้อนเนี่ยปลายเท้านะครับ กดตรงกลางลูกหรือหลังเท้าก็ได้นะครับ ไม่ผิดนะครับอ่าแล้วก็จังหวะที่สามนะครับ ให้เราคลึงมาจนสุดปลายเท้านะครับ แล้วก็พอเราคลึงมาสุดปลายเท้าปุ๊บ อีกก็คือจังหวะสุดท้ายนะครับ ให้เราใช้ปลายเท้ายกบอลนะครับอ่ามันเป็นกฎฟิสิกส์นะครับ แล้วลูกบอลก็ขึ้นอัตโนมัตินะครับอ่าเราก็จะเห็นเนี่ยครับท่า ท่าเท่ๆนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องยากนะครับ ถ้ายากๆทำออกมาแล้วดูเท่นะครับ คุณก็ทำได้ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ เราไปเห็นก็คือนักฟรีสไตล์ระดับโลกนะครับเขาฝึก skill เท่ๆแบบนี้เราก็จะมองว่ามันยากนะครับอ่ะแต่สิ่งที่ยากกว่านั้นก็คือนักฟรีสไตล์ฟุตบอลจริงที่เขาฝึกยากกว่านั้นนะครับเป็นสิบเท่านะครับนี่ก็คือพวกท่าพื้นฐานนะครับ เมื่อเราฝึกท่าพื้นฐานได้แล้วเราก็มันจะทำให้เรามีกำลังใจเฮ้ยเราก็ทำได้นะเว้ยถ้าโรนัลดินโญ่ flick up หรือการควงบอลนะครับ around the world inside outside นะครับเมื่อคุณเริ่มทำท่าง่ายๆได้มันจะมีกำลังใจให้เรา ก็คือที่จะฝึกท่าก็คือที่ยากกว่าเดิมนะครับต่อไปนะครับ ก็ลองไปฝึกดูนะครับท่านี้ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ Zlatan quick up นะครับก็ เพื่อนๆนะครับพอดี เพื่อนๆคนไหนครับที่สนใจนะครับอยากจะมีหุ่นดีสุขภาพดีนะครับหรือว่าอยากจะมีซิกแพค สักครั้งในชีวิตนะครับก็คือพอดีผมได้ทำ กลุ่มนะครับก็คือเปิดเป็นรุ่นที่ห้าแล้วกลุ่ม train ฟรีนะครับแล้วก็ก็คือในกลุ่มนะครับมีแอดมินอ่ามีเพื่อนๆในกลุ่มนะครับที่คอยให้คำนะครับคำปรึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารและโภชนาการและก็พื้นฐานท่าออกกำลังกายนะครับเราเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับก็เพื่อนๆที่ติดตามผมมานานแล้วเป็นปีเขาก็จะรู้นะครับว่าผมทำกลุ่ม train ฟรีแล้วก็เพื่อนจากเพจฟุตบอลเนี่ยครับก็เขาก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นก็คือหลายคนเหมือนกันครับปัจจุบันสมาชิกในกลุ่มก็คือ สามพัน นะครับ สามพัน กว่าคนแล้วนะครับแล้วก็เราไปเรียนรู้นะครับเอ๊ะออกกำลังกายในยิม มันเป็นท่าลักษณะนี้แล้วก็ออกกำลังกายที่บ้านนะครับเอ๊ะมันจะเป็นท่าไหนนะครับเออให้เราไปเรียนรู้นะครับว่าอ๋อมันถ้าฝึกที่บ้านเราไม่มี Smith Machine อุปกรณ์เรามีขีดจำกัดเราก็จะต้องฝึกท่าลักษณะนี้นะครับอ่ะแล้วก็เราไปเรียนรู้นะครับพื้นฐานสารอาหารนะครับว่าเอ๊ะเราเข้าใจกับพื้นฐานสารอาหาร มันจริงๆหรือเปล่านะครับสารอาหารที่นักกีฬาเขากินกันหรือว่าคนที่ดูแลหุ่นและสุขภาพเขากินกันนะครับก็คือหนึ่งวันครับเราจะต้องกินสารอาหารอะไรเข้าไปอะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวอีกไม่นานผมก็จะปิดแล้วนะครับเพราะว่าก็คือถ้าผมปิดแล้วก็อีกประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับ ผมก็จะเปิดอีกรอบนะครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวแอดมินนะครับเขาจะส่งลิงก์กลุ่มไปให้คุณนะครับอ่า ไม่มีอะไรมากนะครับเกิดมาเพื่อโม้อีกแล้วนะครับ